นะครับล็อกรถจะมีเสียงหนึ่งครั้งนะครับนะล็อกรถมีเสียงหนึ่งครั้งกระจกมองข้างพับ
อือฮึ
คลายล็อกมีเสียงสองครั้งครับกระจกมองข้างกางออกไฟเลี้ยวติดนะครับ แล้วก็ตามรูปเลยปุ่มบนสุดสตาร์ทเครื่องถัดลงมาล็อกรถถัดลงมาคลายล็อก อันนี้เปิดท้ายจะนี้จะไม่ได้ใช้นะครับ
อือฮึ
ล็อกรถนะครับล็อกรถ หนึ่งครั้งมีเสียงกระจกพับคลายล็อก มีเสียงสองครั้งกระจกกางออก ถ้าจะใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง ถ้าเราจะใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องนะครับ เราต้องล็อกรถก่อนหรือรถต้องอยู่ในโหมดที่ล็อกแล้ว
อือฮึครับ
นะครับถ้ารถอยู่ในโหมดที่ล็อกเปิดประตูไม่ได้เนี่ยเราสามารถกดสตาร์ทเครื่องได้โดยใช้ปุ่มสตาร์ทเครื่อง กดค้างไว้5วิสตาร์ทเลยนะครับ กดประมาณ5วิสตาร์ทเลย มันจะไวกว่าเดิมมาก
อือฮึ
ถ้าเป็นรถเดิมจะ10วิอันนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดเลยกด5วิสตาร์ทเลยนะครับหลังจากสตาร์ทเครื่องเสร็จ
อ่าฮะ
เขาจะมีไฟฉุกเฉินครับกระพริบกระพริบแบบเนี้ยกระพริบอยู่อย่างเงี้ยตลอดไปจนกว่าเราจะกดรีโมทคลายล็อกขึ้นไปขับรถ
อ่าฮะ
คือถ้าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องเขาจะมีไฟฉุกเฉินแบบนี้ขึ้นตลอดกระพริบกระพริบอยู่แบบนี้นะครับแจ้งว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องมันจะเตือนเรา ตัวนี้ถ้าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องเสร็จ
อืม
ปล่อยไว้แบบนี้เลยถ้าไม่ใช่รถอีก10 นาทีมันจะดับเครื่องเอง
อ่าโอเคครับ
นะ แต่ถ้าเราสตาร์ทเสร็จกดคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปขับรถไฟฉุกเฉินจะหยุดการกระพริบแล้วขับได้เลยไม่ดับ
ขับได้เลยไม่ระดับนะโอเค
ไม่ต้องดับไม่ต้องสตาร์ทใหม่นะครับตอนนี้ถ้าเราจะดับเครื่องกดค้างไว้ด้วยรีโมทดับได้ครับ ใช้สตาร์ทได้ใช้ดับได้นะครับแต่ขึ้นรถก็กดคลายล็อกได้อย่างนี้เลย
อือฮึ อือฮึ
ทีนี้ตัวปุ่มครับ ตัวปุ่มถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องต้องเหยียบเบรกด้วยครับเหยียบเบรกแล้วกดหนึ่งครั้ง กดหนึ่งครั้งเขาจะสตาร์ทเครื่องให้เลย ครับ โอเคแล้วก็ในระหว่างนี้ถ้าเราขับรถมีระบบล็อกให้ครับล็อกอัตโนมัติให้ ในระหว่างที่เราขับรถถ้าเราเหยียบเบรกเขาก็จะล็อก auto ให้เลย
อือฮึ
แบบนี้เลย
อ่าโอเคครับ
นะครับแล้วก็ ถ้าเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่เราสามารถออกจากรถได้ครับโดยไม่ต้องดับเครื่องครับสตาร์ททิ้งไว้ ลงมาจากรถเอารีโมทล็อกไว้ได้ครับกดล็อกไว้เลย ปุ๊บเรียบร้อยล็อกไปธุระได้
ไปธุระได้อะไรนะ
ครับ ระยะรีโมทห่างได้เลยไม่ต้องห่วงไม่มีดับครับสตาร์ทไปนานแค่ไหนก็ได้
อือฮึ
กลับมาจะขึ้นรถกดคลายล็อกขึ้นไปขับได้เลย นะครับจะมีผู้โดยสารอยู่ในรถอะไรเงี้ยสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้ได้เลย
ครับ
ครับ แล้วก็ ดับเครื่องต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับ ตัวเบรกนี้ต้องเหยียบด้วยเวลาดับเครื่องกดหนึ่งครั้ง
อ่าครับ
นะแล้วก็ปุ่มนี้ใช้แทนกุญแจรถนะ ถ้าเราไม่เหยียบเบรกกดเข้าไปโดยไม่ได้เหยียบเบรกมันจะเป็นการเปิดกุญแจครับกดครั้งที่หนึ่งวิทยุเปิดได้ ชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้กดครั้งที่สองมันจะเปิดไฟหน้าปัดหมดเลย
อือฮึ
กดครั้งที่สามปิดมันจะวนครับครั้งที่หนึ่งเปิดครั้งที่สองเปิดครั้งที่สามปิด
อ่าครับ
ครับถ้าสตาร์ทต้องเหยียบเบรกด้วย
อือฮึ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการขโมยด้วยถ้าเราล็อกไว้ แบบนี้นะ
อือฮึ
มีคนพยายามสตาร์ทเครื่องรถนะครับมันจะสตาร์ทไม่ได้ นะครับสักครู่มันก็จะร้องขึ้นมาไม่ให้สตาร์ทแบบนี้สตาร์ทไม่ได้ เราต้อง คลายล็อกแล้วแล้วรีโมทต้องอยู่ที่รถด้วยเขาถึงให้สตาร์ทได้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมี smart key นะครับ smart key คือถ้าเราดับเครื่องยนต์แล้วเราไม่ล็อกรถถือรีโมทเดินห่างไปเลยเราก็ auto lock ได้
โอเคมันล็อกเอง
ล็อกให้ ถือเข้าใกล้1 เมตรก็จะคลายล็อกได้นะครับอัตโนมัติเลย
อ่ะพี่ถ้าผมปรึกษา
ครับผม
ถ้ามุด แต่ผมนั่งอยู่ใกล้ๆรถเนี่ยมันก็จะดังแต่รถตลอดถ้าทำไงไม่ให้แบบ
ครับผม ทีนี้ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆรถหรือเราอยู่บ้านนะครับหรือเราจะเดินไปเดินมาแถวๆเนี้ยกดล็อกเลยครับ
อืม อ๋อล็อกก็จบเลยใช่ไหม
กดล็อกเข้าไป1 ครั้งทีนี้มันจะตัดระบบ auto เลย
อืม
เราเดินเข้าเดินออกจะไม่ล็อกไม่คลายละ
อ่า
มันจะกลายไปเป็น manual แทนแต่ขึ้นลงก็กดเอาเองจนกว่าเราจะกดคลายล็อกแล้วไปขับรถอีกรอบนึงมันจะเปิด auto ขึ้นมาอัตโนมัติพอระดับเครื่องเสร็จปุ๊บถ้าเราไม่ล็อกเดี๋ยวเขาล็อกเองแต่ถ้าเราล็อกเขาก็จะหยุดไป
อ่า อืม
นะครับตรงนี้คลายล็อกได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวรีโมทนะมีลูกกุญแจซ่อนอยู่ ดึงออกมาไขเปิดเข้าไปในรถได้ใช้แทนกุญแจรถได้นะครับ